โลจิสติกส์ที่ดีที่สุดในเวลานี้
รถไฟ
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างคือโบราณ แต่ณเวลานี้
ถึงทุกที่
ถึงด้วยใจ
การรถไฟแห่งประเทศไทย
ดีและ
ถูกที่สุดด้วย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี ก็โชคดีฮะได้มาเจอเจ้าหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ยังเป็นชื่อนี้อยู่นะ
ยังเป็นชื่อ
การรถไฟ
จากรถไฟหลวงมาเป็นการรถไฟประเทศไทย
เป็น หนึ่งในรัฐวิสาหกิจ ที่ยังคงขาดทุนอยู่
ยังคงขาดทุน เป็นหนึ่งรัฐวิสาหกิจที่มีทรัพย์สินเยอะที่สุดและยังคงขาดทุนอยู่
เนาะ
ผม หนึ่งใน ฝ่ายในการรถไฟประเทศไทยจะเรียกว่าฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้างผู้ดูแล ตรง รถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงเนี่ยอย่างที่นำเรียนนะครับว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นประเทศที่มีงบประมาณมากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต้องมีวินัย ต้องมีความระมัดระวังระบบรถไฟทางคู่เป็นแบ็กโบนหลักของประเทศอยู่แล้วครับอันนี้ต้องเติมต้องทำเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเพราะว่าระบบรางเป็นระบบที่ ผมใช้คำว่ามีต้นทุนที่แฝงอยู่ในค่าสินค้าเนี่ยน้อยที่สุดอยู่แล้ว อธิบายง่ายๆว่าถ้าในนั้นถอดต้นทุนออกมาใดๆก็ตามแต่ถ้าขนด้วยรถถ้าขนด้วยทรัครถบรรทุกเนี่ยสมมุตินะฮะคือ10 บาท 10 บาทต่อตัน ผมจะเหลือ5 บาททันที แปลว่าผมผู้ประกอบการหรือ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะโดน subsidize เรื่องนี้ไป 100% ทันทีเลย
มันพาสินค้าไปได้เยอะ
นำพาสินค้าไปได้เยอะมีผู้ประกอบการมีอำนาจในการต่อรองหรือการแข่งขันเนี่ยได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถามว่ามันไม่แปลกหรอกครับที่ทำไมที่ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาต้องทำอย่างนี้ก่อน ทำไมจีนมันมีรถมีสายทางรถไฟเป็นเยอะที่สุดในตลอดระยะ 20 ปีที่ผ่านมาที่มันเติมไปได้เยอะมากทำไมมันบ้าคลั่งได้ขนาดนั้นผมถามว่ามันต้องฉลาดอย่างเขามันต้องมีนัยยะใดๆนั่นนะครับนั่นคือบทเฉลยของมันทำไมญี่ปุ่นมันต้องใช้วิธีนี้ในการทำทำไมเยอรมันเวลาเราไปมันรู้สึกเนียนตาเหลือเกินในการขนของเขาเนี่ยเขาไปไกลมากแล้วผมใช้คำว่าคือเขาบรรลุไปทุกอย่างแล้วมันเนียนตามาก
คือเราช้าไปหน่อย
เราช้าแต่เราได้ทำยังโชคดีที่เราได้ทำ จริงๆครับจริงๆครับอันนี้เป็นเรื่องจริง
นะ ทีนี้ จากความเร็วสูง
ครับ
จากรางคู่
ครับ
เดี๋ยวจะลงไปที่ไอ้รางเดี่ยวเมื่อกี้นะปัญหาจุกจิกจุกจิก
ครับครับ ครับ
ทีนี้นิดหนึ่งเพลิน หลายปีแล้วผมไปลพบุรีนะ
ครับ
ผมชอบสังเกตไงผมก็เห็นไอ้ ทางรถไฟอ่ะมันผ่านรอบเมืองนะรถไฟของเรานี่แหละ ผมก็มองเอ๊ะเฮ้ยทำไมมันสูงขนาดนั้นมันสูงยิ่งกว่ากรุงเทพอีกและลพบุรีมันมีอะไรต้องสูงมากขนาดนั้น ทางรถไฟของเราอะนะผมเลยเก็บตรงเนี้ยมาถามเลยว่า
ครับ
ทำไมที่ลพบุรีมีอะไรมันถึงได้ปี๊ดขึ้นไปขนาดนั้น
อธิบายอย่างนี้ก่อนครับเราพยายามจะเข้าลพบุรีทีแรกนะฮะรถไฟเดิมเข้าลพบุรีผ่านกลางเมืองลพบุรีเลยแต่พอเป็นรถไฟทางคู่เนี่ยมันผมใช้คำว่ามันจะมีการก่อสร้างและมันจะมีวอลลุ่มที่เยอะขึ้น จุดเดียวที่เราทำอ้อมลพบุรีก่อนนะฮะทำไมทำเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใส่รถไฟทางคู่ข้ามพระปรางสามยอดได้ อย่าลืมนะฮะรถไฟปกติเราจะเลาะพระปรางสามยอดไปเลยสวยๆเลยนะฮะเราเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันต้องเปิดระเบิด open trench นู่นนี่นั่นคือแล้วก็ สิ่งแวดล้อมตอนนี้เราขอ EA เขาไม่ยอม เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะกระทบกระเทือนคือประเทศไทยต้องให้ความเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก priority แรกเลยนะครับพวกผมไปเนี่ยเวลาพวกผมเจอเนี่ยเหมือนเราเจอสีเทพอะฮะ อะไรประมาณนั้นนะฮะหรือว่าแม้แต่ที่อยุธยาเห็นไหมฮะยูเนสโกต้องเข้าไปนั่งเนี่ยเราจะใช้คำว่าเราจะ ให้การคำนึงถึงเรื่องนี้มาก
อืม
การรถไฟประเทศไทยก็เลยเสนอแนวทางก็คืออ้อมไป
อ้อมเมือง
อ้อมเมืองไปเสร็จแต่สิ่งที่ตรงนั้นที่เราไปเนี่ยท่าวุ้งนะฮะ
อ่า
ท่าวุ้งนี่คืออะไรถ้าพี่จำน้ำท่วมปี54หรือพี่จำน้ำท่วมในภาพจำนั้นได้เนี่ย
อืม
มันเต็มไปด้วย
อ๋อ
โอ้ แล้วถ้าเกิดว่าผมไปสร้างแดมหรือคันทางใหม่เป็นระดับดินนะฮะตามที่พี่คำรณเคยคุณ
อ่ะ
ชินตาเนี่ยมันจะเป็นเขื่อน
อืม
ที่ล็อกไว้ตรงนั้นเลย
อ๋อ
น้ำเวลามวลน้ำที่มาปั๊บเนี่ยผมจะกลายเป็นจำเลย
อืม
ทันที มันเลยต้องเป็นสูง สูงก็ลากยาวไปเลยทีนี้
อืม
ซึ่งเสร็จแล้วนะฮะเพิ่งเปิดการเดินรถไปเจ้านายผมไปเมื่อวันไหนนะเฮียไปมาวันไหนนะ
9
29ที่ผ่านมาเราเปิดแล้วนะครับเราเปิดการเดินรถแล้ว30เปิดการเดินรถแล้วมันก็จะกลายเป็นทางที่ยกสูงสูงตรงนั้นเลย
อืม อืม เนาะเผลอๆสูงที่สุดในประเทศไทย
ยังครับยังครับมีสูงกว่านี้ครับมีสูงกว่านี้ครับมีสูงกว่านี้ครับยังครับสถิติมีไว้ทำลายครับ
เอาเลย
เราออกแบบไว้ในแบบผมในมือผมนี่ในมือเฮียเขาจะมีสูงกว่านี้ครับ
อ่าอ่า อ่า
ครับครับเดี๋ยวว่ากันต่อไปไม่ง่ายไม่ง่าย
อ่า อ่า รางคู่นะครับแล้วก็ความเร็วสูง
ครับ
โอเคหมดไปทีนี้มาพูดถึงไอ้ธรรมดาเนี่ยรางเดียวเนี่ยนะ
ครับ อืม
เอาล่าสุดเลย มันไปชน แรงงานพม่านะ
ครับ
แม้จะตายไปคนหนึ่งก็ตามแต่ เพราะว่าไอ้ที่จะ อะไรเรียกไม้กั้นทางรถไฟเนี่ยนะ
ไม้ขั้น
ทั่วประเทศเนี่ยผมว่ามันมีอยู่แค่ ไม่ถึง 10% นะ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ยังไง เราจะทำให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะ
ครับ ผมถอยหลังกลับไปที่ทางคู่ก่อนทางเดียวเรามีประมาณ 4,000 กิโล
อืม
เรามีจุดเขาเรียกว่าจุดข้ามทางเสมอระดับ มีทั้ง ชนิดที่เป็นทางการและชนิดลักผ่าน อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ
อืมอืมอืม
ลักผ่านนี่คือประชาชนเอาง่ายประเทศไทยนี่ประชาชน
อืม
พฤติกรรมของคนไทยอย่างหนึ่งก็คือเอาง่าย
อ่า
เอาสะดวก ตรงนี้มีชุมชนเยอะข้าพเจ้าทำการรถไฟไม่ได้ทำให้นะครับเขาก็จะทำของเขาเองเอาอะไรมากั้นเองเทปูนเองอะไรเองก็ขับเข้าไปเองอะไรของเขาเองนี่ก็ทางลักผ่านและอย่างนี้มีเยอะมากนะครับ
อ๋อทำเอง อ่า อืม
และมีเพิ่มขึ้นแทบทุกๆปี
อืม
กลับมาที่รถไฟทางคู่ที่ผมทำเมื่อก่อนก็มันก็เป็นทางเดี่ยวนี่แหละฮะ ผมมาเนี่ยเวลาผมมาเนี่ยโครงการรถไฟทางคู่สร้างให้อีกทางหนึ่งในเขตทางเดิมของการรถไฟ
อืม
มันก็จะไปเจอพวกนี้แหละครับสิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือเชื่อไหมครับพี่คำรณในนั้นมันจะมีสิ่งก่อสร้างก็คือการแก้ไขปัญหาจุดตัดทางผ่าน ไม่ว่าจะเป็น U-turn
อืม
ไม่ว่าจะเป็น overpass ไม่ว่าจะเป็น underpass ใดๆก็ตามแต่ที่ผมทำอธิบายง่ายๆโมเดลที่ผมทำหรือแม้แต่ผมจะยกระดับข้ามที่บ้านไผ่ก็ตามแต่ยกระดับข้ามที่หัวหินก็ตามแต่ที่หัวหินจะมีทางลมไปตอนนี้รถไฟไม่ได้วิ่งข้างล่างนะครับรถไฟวิ่งข้างบน ผ่าเมืองหัวหินทั้งเมืองวิ่งข้างบนหมดเลยเพื่อจะแก้พวกนี้แหละฮะพูดง่ายๆสิ่งที่ผมทำในรถไฟทางคู่มูลค่าสูงมากก็คือใช้โมเดล5โมเดลโดยประมาณ ใน5โมเดลนี้
ครับ
แก้ไขปัญหานิดเดียวครับไม่ให้ล้อรถยนต์สัมผัสรางรถไฟ
อืม
อธิบายง่ายๆครับไม่ให้ล้อรถยนต์สัมผัสรางรถไฟจะด้วยโมเดลใดโมเดลหนึ่งก็ได้เป็นยูเทิร์นก็ได้เป็นอะไรนะพอเราทำไม่ให้รถยนต์สัมผัสรางรถไฟเมื่อไหร่ปั้งอุบัติเหตุก็จะลดลงซึ่งสถิติวันนี้มันก็ลดลงไปเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เราทำเสร็จแล้วนะครับจากนครปฐมไปถึงชุมพรระหว่างทางมีหมดยูเทิร์นมั่ง overpass มั่ง underpass มั่งแล้วก็เปิดการเดินรถแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าอีกไม่นานนะ
ใช่ครับ
ปัญหาตรงนี้ก็จะค่อยหมดไปคือเราไม่ได้นิ่งนอนใจ
เราไม่ได้นิ่งเรามีสุดท้ายเรามีรั้วสองข้างทางทั่วประเทศและเราขอความร่วมมือผมใช้ว่าขอความร่วมมือแล้วกันครับกับจุดตัดทางผ่านที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่ลักผ่าน
อืม
ขอความร่วมมือว่าให้ประชาชนเนี่ยไปใช้ในจุดที่เรากำหนดให้ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือดีครับแต่ก็ยังมีดื้อถามว่าคนไทยแหละครับเราก็ต้องคุยกันเจรจา
อืม
มีเอายังคงเอาสัตว์เลี้ยงเอาอะไรไปเลี้ยงในเขตทางผม
อ่าอ่า
จริงๆไปดูได้แถวเพชรบุรีอะไรพวกนี้ดูได้ขนาดเราทำให้เสร็จแล้วนะฮะแต่การอย่างที่บอกว่าแต่มันน้อยลงพี่
เนาะ อ่า อ่า อืมอืม
ไปอย่างนี้มันน้อยลงเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจุดตัดที่พี่บอกมันจะมาพร้อมโครงการรถไฟทางคู่ มันจะมาเลย
อืม
ในนั้นจะมีค่าก่อสร้างพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวกับรางนะฮะ
อืมอืม
มีมาหมดเลย
อืม เอาทีนี้อีกจุดหนึ่งนะที่เราจะเห็นกันว่าที่ของเรา ข้างทางเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับครับครับ
แล้วก็ เราละเลยปล่อยปละหรือเปล่าถึงปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยไปปลูกบ้านนะไปปลูกบ้านทำเป็นชุมชนไอตอนเขาปลูกหลังสองหลังเนี่ย เราก็เฉยเมยไม่ดูแต่พอเขามาเป็น10 20 30เราไล่ไม่ได้แล้วเมื่อมีองค์กรระหว่างประเทศมันมา
ครับ ครับ
ขวางตรงเนี้ยเราปล่อยปละหรือเปล่าเรามีมากจนดูไม่ถึงหรือเปล่า
ผมยอมรับว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เรามีมากและมีมายาวนาน เรามีชุมชนผมเรียกว่าชุมชนนะฮะและกฎหมายเองก็อำนวยให้เขาเวลารวมตัวเยอะๆเนี่ยจะ มีตัวกฎหมายชุมชนให้เขาสามารถเข้าไปขอน้ำขอไฟขออะไรได้พอมีกฎหมายพวกนี้เสร็จเขารวมตัวกันเสร็จ มันก็จะมีคนมาดูแล
วันนี้เรามีอะไรบ้างครับนี่อาหาร
ผมเรียนอย่างนี้นะฮะมันมีคนมาดูแลปัญหาค่อนข้างซับซ้อนและเรามีชุมชนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเยอะผมเล่าผ่านอย่างนี้แล้วกันครับพี่กำลนครับ ในรถไฟทางคู่อีกเช่นกันที่หัวหิน
ครับ
นี่เป็นไปมีความหนาแน่นเป็นเบอร์2ของประเทศไทย ประมาณ 2,000 ครัวเรือนโดยประมาณ 2,000 ครัวเรือน
หลากหลายเลยนะครับที่ทาง
2,000 ถึง 3,000 นี่แหละผมจำไม่ได้
เจ้าภาพได้จัดมาไว้เตรียมต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานพิธี
ผมเป็นคนรื้อเองด้วย 3,000 กว่าๆนิดๆทานโทษ เราไปรถไฟทางคู่รอบสถานีหัวหินเต็มไปด้วยเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
อุปสมบทในวันนี้นะครับ
และไม่ใช่คนยากจนนะเป็นคนจนยาก
ก็ต้องขอบพระคุณท่านแขกจาก ทุกๆสาย ที่มาร่วมงาน
จนยาก
เป็น
นะครับ
เข้าใจ
คนจนยาก
ว่าจะเป็น ท่านผู้พิพากษานะครับ
เต็มไปด้วยธุรกิจเยอะแยะมากมาย
จากทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
และไม่
นะครับ จากบริษัทช.การช่างจากบริษัทชิโนไทยจากกิจการรถไฟฟ้า CPST ครับ
เขาเรียกว่าไม่ได้มีรายได้อะไรให้กับการรถไฟเลย โดยรถไฟทางคู่ ผมใช้วิธีการก็คือรื้อย้ายผู้บุกรุกทั้งหมด
ทั้งคู่นะ
ทำทางคู่ทำที่หัวหินพี่ไปดูได้เลยครับตอน
ทำได้
ผมเคลียร์ผมเรียกประชุมหมดเลยครับผมเรียกประชุมทั้งหมด
พร้อมไหมฮะ หมดไหม
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วทำได้
แล้วเราเรียกมาถึงปั๊บ
เก็บหมดยังครับเราจะได้เข้าสู่พิธีอาบน้ำนาคกัน
เราถามว่าคุณ
ต้องเร่งนิดนึงนะเพราะว่า
เราจับมือกับใครรู้ไหมฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงาน
พช.
อ๋อ
แจ้งว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีเทศสอนนาค
ประเทศไทย เรามีองค์กรหนึ่งก็คือหาที่ดินส่วนที่เป็น
พระอาจารย์มาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญ
ที่อยู่ถาวรให้กับตรงนี้เรามีหน่วยงานนี้เขามีงบประมาณ
พี่แมวกับพี่โอพลครับ
อืม
เขามีเจ้าหน้าที่เขามีโนว์ฮาวมีทุกอย่างจับมือกับเขาร่วมกับเขา
พี่โอพลครับเรียนเชิญครับพี่แมวครับพี่แมวนภัสครับ
สกรีนก่อนครับเรื่องแรก 3,000 ผมสกรีนครั้งแรกใช่ไหม
จะ
ใครจนยกมือขึ้น
เข้าพิธี
จนวัดจากอะไรเสียภาษีเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไปชมหน่อยกิจการที่บ้านเป็นยังไงคัดกรองหมดเลยนะฮะ
อาบน้ำนาคนะครับอาบน้ำนาค อาบน้ำลงขมิ้น
อืม
สุดท้ายไม่มีคนจน
ได้เลยพี่อาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวก็ลงขมิ้นพี่เอาน้ำสักสองขันราดที่
คนจนจาก 3,000 เหลือไม่ถึง 300ไม่กล้า
อาบให้กับนาคทั้งสองพี่อ้นดูหน่อยพี่อ้นเร็ว
พอเราเอาใช้กฎหมายเข้าจับเอาสรรพากรเข้าจับ
อืม
น้ำที่ใช้อาบเนี่ยเป็นน้ำผ่านพิธีพุทธมนต์มาแล้วนะครับ
เอาอะไรเจ้า กลับไม่กล้ามีครับมีการต่อต้านมีอะไรพวกนี้แต่สุดท้ายเราเหลือ300นั้นเราเข้า
ถ้าพร้อมแล้วพี่อ้นช่วยดูให้หน่อยอาบได้เลยครับพี่อาบได้เลย
ระบบให้เขา มีที่อยู่ให้เขา มีการจ่ายค่าชดเชยไอ้ค่าเยียวยาเนาะเราจ่ายค่าเยียวยา
ยายครับยาย
เราทำที่นี่ที่หัวหินก่อนหน้านั้นเราทำที่ขอนแก่นหลังขอนแก่นไปดูได้นะครับเราก็รื้อแบบนี้เช่นกัน
ยายครับช่วยประคองคุณยายนิดหนึ่ง
เนี่ยทีมงานลึกก็นั่งอยู่แถวนี้แหละ
ตอนนี้พระคุณเจ้าที่จะ
คือรังคู่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
เป็น
เอาแ
ใช่ครับ
องค์เทศนา
ล้วที่เหลือเราจะมาใช้กับรังเดี่ยวอย่างนี้ได้ไหมเอาทำแบบเนี้ยเข้าไปทุกที่ทุกที่
ของนาคนะครับก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราทำเสร็จเราได้พื้นที่มาเสร็จภารกิจของพวกผมคือทำรถไฟทางคู่
ก็ขอกราบนิมนต์ให้ท่านได้พักสักครู่หนึ่ง
ออกแบบสถานีใหม่
นะครับ ตรงนี้กำลัง
ออกแบบในสถานีใหม่นั้นออกแบบให้มีพื้นที่เช่าใหม่
ควิกลี่อยู่ เร่ง
ในการรถไฟก็จะมีส่วนที่เป็นบริษัทลูกที่เป็นดูแลปัจจุบันนะฮะดูแลทรัพย์สินพวกนี้เขาจะเข้ามามีโปรเจกต์
นะ เชิญนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณยาย
ยกตัวอย่างเช่นมาจัดสรรให้มีเป็นตลาด
ท่าน พี่ป้าน้าอาของพ่อนาคนะครับ
เป็นอเวนิวหรือแบ่งเป็นพื้นที่ให้เช่าหรือไปทำกิจการโรงแรมใดๆก็ตามแต่พวกผมเริ่ม
เชิญนะครับ ลุงป้าน้าอา
มาด้วยแบบนี้พูดง่ายๆผมใช้รถไฟทางคู่ในการเคลียร์พวกนี้
น้องบีเชิญ
แล้วบริษัทลูกของการรถไฟก็จะเข้ามา
เอาละครับมาแล้วครับ
cover พวกนี้ไปอีกทีหนึ่งเขาก็จะมีโปรเจกต์มาตามหลังอีกทีหนึ่ง
พออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะลงขมิ้นนะครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องเดียวกันผมจะบอกมันเป็นเรื่องเดียวกันถ้าผมบอกมันคือซีรีส์10 ตอนผมเดินทางมาถึงตอนที่2 ผมก็คือหัวหมูทะลวงฟัน
อืม
next station ต่อไปผมจะอยู่ที่หาดใหญ่
อาบแบบเปียกๆเลยพี่
นั่นคือบุกรุก
อืม
อาบเหมือนตอนอาบเด็กๆเลยครับ
ผมเยอะที่สุดในประเทศไทย วินาทีนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมี 6,000 ถึง 7,000 ครัวเรือน
<laughs> ตอน อาบแล้วคิดถึงตอนที่เขาเล็กๆเด็กๆที่อาบน้ำให้เขา
อืม
จากหาดใหญ่ไปสงขลานั่นคือเรื่องใหญ่ของผมแต่
นะครับ อาบแบบนั้นจริงๆ
อืม
ผมใช้โมเดลที่หัวหินในการเข้าทำซึ่งเรา
นะครับต้องอาบแบบนั้นเลยครับ
อืม
ทำมาแล้ว สกรีนก่อนจากยากจน
เพราะ
ใครอยากจนใครจนยาก
ท่านพระอาจารย์นะครับ
อืม
ยกมือขึ้น เสร็จ จับมือกับหน่วยงานจังหวัดหน่วยงานพอช จัดการในเรื่องของเขาให้เขามีรายได้
พี่อ้น
อืม
ให้อยู่ในที่ที่เราจัดให้
ลงขมิ้นเลยไหมพี่อ้น
คุณจะเข้าระบบสากลไหมเรามีสากลเข้าไปคุยให้คุณ
พระอาจารย์รอ
มันจะได้ให้เขามีถิ่นฐานที่ถาวรเชื่อไหมครับในนี้ซับซ้อนมากแต่พอ
นะครับ นี่แหละวาระประพิษถึงแม้
อืม
เอาเรื่องจริงเข้าไปมันจะเหลือคนที่ประสบภัยหรือเหลือคนพวกนี้น้อยมาก
ของ หลอกกันได้ครับผมพี่อ้นสนิทกันมานานมากต้องใช้คำว่าสนิทกันมานานมาก
ส่วนใหญ่ เป็นพีระมิดที่กินเขาทั้งหมด
เพราะฉะนั้นปัญหานี้สรุปว่าแก้ได้
ได้
เนาะ
ทำมาแล้ว
ครับ
<laughs> ทีนี้ เนื่องจากว่า
น้ำที่ใช้
ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราขาดทุนก็คือ
อาบให้กับพระท่านทั้งสองวันนี้นะครับเป็นน้ำที่ผ่านพิธีพุทธา
ค่าขนส่ง
ครับ
ภิเษกหรือว่าน้ำเป็นน้ำมนต์นะครับ
นะ ค่าตั๋วมันถูกเกิน
ครับ
น้ำพระพุทธมนต์
ถ้าเกิด ถ้าเกิดทั้งรางคู่ทั้งความเร็วสูงมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ไอ้รางเดียวอาจจะเหลือน้อยลง
ครับ
ระวังพานด้วยนะครับ
มันจะทำให้เราใกล้ใกล้จะมีกำไรเลิกขาดทุนไปได้
ตอนอาบระวังพาน เชิญครับเชิญครับ
ไหม
ได้ผมเรียนอย่างนี้ครับคุยอย่างนี้ก่อนแยกเป็น2ส่วนส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะครับ กำไรเนี่ยมันไม่ได้เป็น direct profit
อืม
ค่าขนส่งนะฮะหมายถึงว่าการรถไฟจะเก็บแล้วจนเอาค่าขนส่งมาบันทึก ในบัญชีเลยว่าโอ้ค่าขนส่งเราสามารถ cover ค่าใช้จ่ายได้หมด
พี่อ้นเราพระหมาม้าเราเตรียมไหม
ผมเรียนนะครับทั่วโลกผมเรียนอย่างนี้นะครับต่อให้ญี่ปุ่นด้วยผมไปดูผมไปศึกษาผมไป train งานกันมาเนี่ย
ไม่ต้องหรือว่าเปลี่ยนในห้องน้ำ เปลี่ยนข้างบนเนาะ
ญี่ปุ่นเอารางอย่างเดียวก็ไม่กำไรครับ
อืมแม้แต่ญี่ปุ่นยังไม่กำไรนะ
แม้แต่ญี่ปุ่นที่ไม่กำไรที่เห็นว่ากำไรก็คือรอบญี่ปุ่นที่คุณไปเดินนั่นแหละฮะ
มีครับไม่มีโอเคนะครับพี่
อ๋อ
TOD มันนั่นแหละนั่นคือกำไร
ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำพิธี
เหมือนปั๊มน้ำมันแหละครับพี่ผมถามว่าปั๊มน้ำมันเติมมาเนี่ยเป็นลิตรเป็น
อืม
ไวเลยฮะเชิญเลยฮะ
ลิตรเนี่ย ปั๊มปตทที่เราแวะกันมาซื้ออเมซอนซื้ออะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
กำไรไหมเอาน้ำมันอย่างเดียวนะกำไรไหม
เชิญเลยนะครับ
อืม
ไม่มีทางจะอยู่ได้หรอกครับไม่มีทาง stand alone อยู่ได้
อืมอืมอืม
แต่มันอยู่ได้โดยรอบของมัน
อืม
กลับมาที่ที่ผมทำเมื่อกี้อีกเนี่ยแหละครับผมกำลังจะบอกว่า
เช่นกัน
ค่าขนส่งทั้งหมดอยู่เป็นคืนกำไรให้กับผู้ประกอบการผู้โดยสารทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นน่ะสิ เรียนเชิญครับคุณพ่อคุณแม่ครับเชิญครับ
อืม
คืนให้ไปแล้วนั่นคือกำไรที่เป็น
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
indirect profit
อืม
แต่ในขณะเดียวกันที่ผมทำ
พ่อคุณแม่เชิญครับ
TOD ไปมาทั้งหมดนี้นี่แหละครับที่ผมจะต้องทำเป็นกำไร
อืม
ผมว่าวันนี้ผมมีที่ดินอยู่ที่ท่านุ่นที่ท่านุ่นคือที่ไหนสะพานสารสินภูเก็ต
อืม
ข้างล่างนั้น800กว่าไร่เป็นของผมทั้งหมดนะฮะ
ขอบคุณท่านนะครับที่
แต่ผมไม่มีรถไฟเลย
อืม
เกียรติมาร่วมงานก็
ติดทะเล 3 ด้าน
ท่านมีภารกิจ
ขายกันไวๆในวงการอสังหาริมทรัพย์ต้องมีเป็นหมื่น
ขอให้เดินทางกลับด้วยความ
อืม
มันสามารถปลดหนี้การรถไฟได้เลยนะแต่ถามว่าถ้าตรงนั้นมีรถไฟเข้าไปมีเชื่อมสนามบินอันดามันเกิดขึ้นกับสนามบินภูเก็ตซึ่งสนามบินภูเก็ตตอนนี้ขีดจำกัดเขาสูงมาก
ปลอดภัยนะครับท่านผู้บริหารจากบริษัท เอโทเอนจิเนียริ่งครับ เชิญครับพี่ไนท์ครับ
ผมต้องทำสนามบินอันดามันทำรถไฟใส่เข้าไประหว่างทางตรงนั้นผมพัฒนาไปทั้งหมดเป็น TOD อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นแหละครับที่
อืม
หนาวแล้วนะครับ
ผมจึงจะเป็นแหล่งกำไรของผม
เร่นิดนึงฮะเริ่มหนาว
อืม เพราะฉะนั้น ถามเป็นคำถามสุดท้ายก็ได้ฮะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยภูมิใจไหมที่วันนี้เรารับใช้พี่น้องประชาชนมายืนยาวนานนับร้อยร้อยปีเนาะ
พอปลงผมแล้วนะครับพ่อนาคของเรามีความสง่างามมากนะครับทั้งสอง
แล้ว ด้วยค่าโดยสารที่ถูกที่สุด
ท่าน ทั้งสองนาคนะครับโอเคครับเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย
ภูมิใจตรงนี้ไหม
ผมใช้คำว่า
นะครับ
เราเป็นถ้าเป็นนักเรียนในห้อง
ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวจะ
เราพี่กำลนเคยนั่งในห้องแล้วเป็นนักเรียนที่ถ้าในห้องนี้เป็นห้องรัฐวิสาหกิจทั้งหมดอะ
เปลี่ยนชุดพ่อนาคให้นะครับ
เราเป็นนักเรียนที่เรียนไม่เก่ง
อืม
เป็นเด็กหลังห้อง
น้องบีครับตอนนี้พิธีปลงผมพ่อนาคทั้งสองก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
เราจะไม่เหมือนการไฟฟ้า ไม่เหมือนการประปาที่เขายืนอยู่ข้างหน้า
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะให้พ่อนาคไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดพ่อนาค
ที่เขา ถามข้อไหนเขาตอบได้หมด ส่งการบ้านข้อไหนเขาก็ตอบได้หมด
นะครับแล้วก็จะเข้าไป
พี่เคยเป็นเด็กหลังห้อง
สู่พิธีเทศสอนนาคโดยพระอาจารย์ที่ทางเจ้าภาพได้กราบนิมนต์มา
ที่นั่งแล้วแบบว่า ได้ศูนย์ ติด F ติดรอแต่ผมก็ผ่านมาได้
ขมิ้นลงหรือยังครับ อันไหนใจเย็นบอกว่าใจเย็น
อืม
ผมผ่านมา126ปี
อืม
ผมยังมีลมหายใจอยู่ได้ถามว่านี่มันเลยจากความภูมิใจไปแล้วพี่ มันเลยจากว่า
ก็เสร็จสิ้นนะครับเรื่องของพิธีปลงผมพ่อนาคนะครับ
ผมดำรงชีวิตยังไง กับสิ่งที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจไม่เคยพูดถึงผมเลย
ตรงนี้ก็
ไม่มีอะไรให้ผมเลยแต่ผมยังมีรถไฟวิ่งบริการให้กับประชาชนได้
ครบถ้วนในเรื่องของการ ปลงผมพ่อนาคเก็บผมให้ดีนะครับผมทั้งสององค์นะสองหน้าทั้งสองท่านนะครับ
แปลว่า มั นเกินกว่าหน้าที่แล้วพี่
เราจะต้องเอาไป
วันนี้พวกผมยัง
อ่า
ลอยน้ำ
มีกำลังตื่นเช้ามายัง มีทัศนคติว่าออกไปทำ
เอาตรงนี้เสร็จแล้วน้องบีพิธีปลงผม
ให้มันดีด้วยนะไม่ใช่ทำให้มันเสร็จนะ
อ่า
นะครับ
ออกไปทำให้มันดี
เดี๋ยวต่อไปก็
อ่า
ผมยังคงลุกขึ้นที่จะบอกว่ารถไฟต้องมีไปทั่วประเทศ
จะให้ไปสู่พิธีของเทศสอนนาค หลังจากนั้นก็จะทานอาหารกันแล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะแห่นาคไปยัง
สัปดาห์หน้าผมไป พูดให้รถไฟมีไปที่น่าน
อุโบสถของวัด
เชิญผมไป
อืม
ผมเพิ่งกลับมาจากรถไฟต้องไปสนามบินกระบี่
ห้วยสแกล่านะครับเพื่อร่วมพิธีอุปสมบท
ต้องไป
อืม
นะครับเพื่อร่วมพิธีอุปสมบทนะครับ
ผมไปที่ภูเก็ตผมเพิ่งไปมา
ช่วงนี้ก็
กำลังจะบอกว่า
ผมขออนุญาตพักเสียงเท่านี้เนาะ
ใดๆก็ตามแต่วันนี้ มันไม่เกินจริงครับว่า
น้องบีว่าต่อเลย
อ่า
มันเป็นเด็กหลังห้องท
ขอบคุณครับ
อืม
ี่วันนี้ก็ได้ขึ้นไปรับปริญญา
อืม
กับเขา เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเกรดเฉลี่ยจะไม่เยอะ
อ่า
จะไม่ใช่เกียรตินิยมก็ตามแต่
ได้
ใดๆก็ตามแต่ มันมากกว่าความภูมิใจและไม่หยุดอยู่แค่นั้นด้วย
อืม
ฝากไว้ตรงนี้ครับนี่คือจากใจของพวกผม3คนเลย
ได้ เดี๋ยวถามปัญหาชาวนิดนึง ครั้งหนึ่ง รถไฟไทยเคยมุดอุโมงค์ที่ถ้ำขุนตาล และวันนี้อุโมงค์ที่สองก็เกิดขึ้น
ครับ
ที่พะเยา
ใช่ครับ
มันห่างกันกี่ปี
โอ้โหขุนตาล ผมใช้คำนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวเด็กหลังห้องจะตกนะถ้าตอบไม่ได้
ไม่ใช่ครับขุนตาล ขุดด้วยมือ
<laughs> มือนะ
ขุนตาลขุดด้วยมือ
อืมอืมอืม
รถพอคำว่ากี่ปีขุนตาลเนี่ยต้องถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ24245 กว่า245เกือบจะ6เนี่ย
อืมอืม
ในการขุดขุนตาลขุดด้วยมือ ขุนตาลขุดด้วยมือมีเรื่องราวประวัติศาสตร์เยอะมากแล้วถามว่าอุโมงค์ที่2ผมเนี่ยก็ใช้เวลาในการ implement ถึง60 ปีนะฮะ
อืม
รถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยพูดกันครั้งแรก 2503
อืมอ๋อ
ยังไม่เกิดผมยังไม่เกิดแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด
อ่า
ขอไปจนถึงสุดแล้วพรดหมดอายุก็แล้วอะไรก็แล้วลุกขึ้นมาใหม่มาปลุกขึ้นมาใหม่
อ่า
จนในที่สุด วันนี้ผมถามว่ามันห่างกันกี่ปีก็เอา 568 ลบกับ245 กว่าก็หลักร้อยฮะ
<laughs> เราเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะมีอุโมงค์ที่3ที่4ที่5ต่อไป
โอ้ไม่ใช่เลยครับพี่วันนี้ผมมีอุโมงค์อยู่ในการก่อสร้างเยอะมากอุโมงค์ที่ยาวที่สุดอยู่ที่มาบกระเบา
ฮะ
5.4 กิโล
มาบกระเบา
และจะโดนทำลายครับโดนทำลายสถิติของพวกผมที่6กิโลอยู่ที่อำเภอเนี่ยพี่โอมีคนคุมอยู่
โคราชใช่ไหม
ไม่ฮะอยู่ที่2ที่พี่พูดเมื่อกี้นะฮะ จังหวัดแพร่
อ๋ออ๋ออ๋อ
จังหวัดอำเภอ2จังหวัดแพร่
อ่า
เจาะทะลุผ่านระหว่างจังหวัดแพร่ไปยังข้ามไปลำปางอีกซีกหนึ่งข้างล้านนาตะวันออกอีกฝั่งนะครับอันนี้เขาเป็นคนเจาะนี่อุโมงค์ที่ยาวที่สุดแต่ยังไม่ยาวที่สุด
อ่า อ๋อ
ปีหน้าถ้าไม่ผิดพลาดประการใดเราจะเจาะอยู่ที่เด่นชัยเชียงใหม่ก็คือไปแทนเจ้าอุโมงค์ขุนตาลนั่นฮะด้วยความยาว
อ๋อ
7.2 กิโลและขุนตาลก็จะกลายเป็นอุโมงค์ประวัติศาสตร์ที่จะมีรถไฟแค่เชิงท่องเที่ยวเท่านั้นขึ้นไป
อืม อืม
เรายังเก็บเรื่องพวกนี้ไว้อยู่
เนาะ
อย่างที่บอกครับวันนี้พวกผมไม่ได้ทำรถไฟจาก
อืม
A to B
อืม
ไม่ได้มีหน้าที่พาผู้โดยสารคนหนึ่งไปยังจากจุดต้นทางไปยังปลายทางด้วยเร็วที่สุดถูกที่สุดปลอดภัยที่สุดวันนี้ผมกำลังทำรถไฟใหม่เป็น A on B คุณจะต้อง
อืม
มีความสุขกับการเดินทาง
อืม สุดยอดเอาปรบมือให้เขาหน่อยฮะ
ครับผม
<laughs> รถเอ่ยรถไฟ ไม่ว่าจะไปไหนรถไฟของเรา ทุกสายมีดีจริงเอา พี่น้องเราเชิญมาขึ้นรถไฟไม่ใกล้ไม่ไกลรถไฟเราดี ดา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 ขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยจง
เจริญ
จง
เจริญ
<laughs> และทันสมัยที่สุดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง